เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Dave The Diver part ที่ สามสิบเอ็ด กันแล้ว วันนี้เนี่ยเราจะมาจ้างพนักงานในสาขาใหม่เนี่ยเพิ่มขึ้นนะให้มันดีขึ้นเมื่อ part ที่แล้วไม่ค่อยมีตังค์ก็เลยจ้างไม่ได้แต่วันนี้เรามีตังค์ตั้ง หมื่นเจ็ดพัน เลยนะน่าจะพออยู่แต่เดี๋ยวตอนนี้เราไปลงน้ำก่อนนะเราจะไปจับปลาฟิตมันด้วยเรามี quest มาจากยูโดนะให้ไปจับปลาฟิตมัน ตัวที่เราจะไปจับวันนี้ก็คือตัวนี้นะเป็นแมงกะพรุนที่มันมีหมวกของนักเวทอ่ะเป็นหมวกของ wizard นะพ่อมดความสามารถตัวนี้รู้สึกว่าจะ teleport ได้ด้วยเดี๋ยวต้องไปดูด้วยตัวเองว่าเป็นยังไง ลงน้ำกันเลยละกัน ตรงนี้จะอยู่ตรงซากเรือสีเหลืองนะเห็นไอยูโดมันบอกไว้เดี๋ยวไปดูว่าจะเจอจริงหรือเปล่า ซากเรือสีเหลืองก็คือตรงข้างล่าง ตรงที่มีฉลามหัวค้อนนะ ลองไปเช็คก่อนเลยทางนี้ลงได้ไหมลงแบบทางลัดเลยอะไรงี้ ลงได้หรือเปล่าโอเคตรงนี้ลงไม่ได้นะ น่าจะเจอฉลามดักอยู่ตัวหนึ่ง มีไหมมีไหมฉลามแถวนี้ขอลองปืนหน่อยสิปืนนี้ยิงนัดเดียวตายนะ ขอแค่นัดเดียวเท่านั้นอยู่หรือเปล่าเอ้ยนี่ไงอยู่ นัดเดียวเท่านั้นนัดเดียวเอาไม่โดนไม่ใช่ไม่โดนมันไม่ตาย ไม่ติดนะ ไม่ติดเอฟเฟกต์อะจบเลย สามสิบเปอร์ไม่ยอมติดเฉยเลย เมื่อ part ที่แล้วนี่ติดรัวๆเลยนะสามสิบเปอร์ก็ติดรัวๆอยู่ดี โอเคอันนี้เอ้ยแล่เนื้อเพิ่มแล่เนื้อเพิ่ม นี่เรียบร้อยเดี๋ยวไปซากเรือก่อนทางนี้หรือเปล่าเนี่ย ลงได้ไหมทางนี้ มันจะลงได้นะ เฮ้ยนี่ไงได้ยินเสียงแล้วมันจะอยู่ใกล้ๆนี้นะ ว่าตัวเล็กจังอะตอนแรกคิดว่าตัวใหญ่นะ จับไงอะคือยิงได้เลยปะ เอายิงตันยิงตันเรียบร้อย เอาแต่เรายังไม่ได้ดูความสามารถมันเลย จบเลยเอาใหม่ได้ไหมเนี่ย อดดูเลย นึกว่าจะ teleport ให้เราดูสักหน่อยแล้วคือแบบมาถึงเรายิงโดนเลยไงยิงอย่างง่ายเลยนะแล้วก็ตัวนี้ ไม่ไม่ติดเอฟเฟกต์อะ ทำไมมันไม่ติดเลยเนี่ยสามสิบเปอร์ สามสิบเปอร์ติดยากจัง ตรงนี้มีฉลามเสือทดสอบปืนหน่อย ไม่ติดอีกแล้วติดยากจังอะ ไม่ติดเลยนะ ยิงมาเป็นสิบนัดแล้วมั้งเนี่ยไม่ติดสักนัดเลย โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราลงทานน้ำแข็งเลยละกันนะ เราจะไปจับปลาราคาแพง เดี๋ยวเราไปหาจับปลาแถวๆนี้กันไปดูค้อนก่อนไหมเพื่อเจอค้อนนะ ลองไปเช็คค้อนก่อนดีกว่า มีค้อนหรือเปล่าครับตรงนี้ เหมือนว่ารอบนี้เราจะไม่เจอค้อนนะปกติมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมไม่เจอนะ เสียดายนะเนี่ยหรือว่ามันเจอได้แค่ครั้งเดียวเราก็ไม่แน่ใจนะเจอครั้งเดียวเลยอะเสียดายมาก เล่นเป็นยี่สิบสามสิบ part แต่เจอครั้งเดียว ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปจับปลาดีกว่านะไปตามหาปลาจับดีกว่า วันนี้เรามีปืนแรงบอกเลย เราไม่กลัวตัวไหนแล้ว เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ หวังว่าทีเดียวจะยิงตายนะ พุ่งมาพุ่งมา เอ้ยไม่ติด โอเคเรียบร้อย ไม่ต้องยิงให้เปลืองลูกครับนัดเดียวตายพอตรงนี้มีแร่นะเก็บแร่ก่อน ยอมติดพิษเลยเนี่ย จะตายไหมเนี่ยยอมติดพิษแบบนี้ เราเติมออกซิเจนก่อนดีกว่านะเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย เดี๋ยวเราพลาดไปโดนอะไรกันแล้วเราตายได้เฮ้ยนี่ปืนอะไรอ่ะเอาปืนยาสลบนะ โอกาสสี่สิบเปอร์เซ็นต์ในการสลบ ปืนยาสลบแบบว่ายิงกระจายแหละ ไอ้ตัวนี้ตีก่อนตีก่อน โอเคเรียบร้อยแล้วก็ตรงนี้ออกซิเจนเติมก่อน อันนี้อะไรอ่ะอันนี้บูทโอเคต้องการพอดีนะ แล้วก็ไปหาปลาเพิ่มดีกว่า เหมือนว่าตรงนี้เราจะเจอรูบี้ด้วยขอเก็บก่อนละกันอุ้ยติดไฟ ตีเลยละกันนะถ้าติดไฟไปแล้ว โอเคอันนี้เก็บมา มีมาน้ำไหม ไม่มีมาน้ำออกมานะ แต่เราไม่เจอปลาอะไรเลยเนี่ย มันแอบอยู่ไหนหมดเนี่ยปลาพวกนี้ ปกติมันต้องมีเยอะดิไม่มีเลยนะไม่เจอเลยอะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราขึ้นเลยละกันนะค่อยลงมาอีกรอบ ขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นเสร็จเดี๋ยวเราลงต่อเลย ลงต่อไปจับปลาเพิ่มนะ ดูเหมือนว่านายจะได้ปลาฟิตมันมาแล้วนะ ฉันคิดว่าแมงกะพรุนที่ดูเหมือนกับใส่หมวกของพ่อมดอยู่เนี่ยมีอยู่จริง นี่มันเซอร์ไพรส์มากเลยนะ เดี๋ยวพวกเราจะส่งเงินให้นายวันจันทร์ตอนเช้านะนายรอแล้วกันนะ โอเคเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อันนี้เหมือนจะมีตัวเกี๊ยวลืมดูเลยนะเนี่ยลืมดูแลตัวเกี๊ยวเลย ค่า training เป็นไงบ้างอะเอาหายไปครึ่งหลอดเลย เราไม่ได้ดูแลไงมันป่วยเลย ลืมให้กินข้าวไงตัวเกี๊ยวเรา โอเคต้องกินข้าวก่อนนะ แล้วก็กินขนมด้วยอ่ะแล้วก็คุยกันสักหน่อย เนี่ยอันนี้ค่า training เพิ่มมานิดหน่อยนะเมื่อ part ที่แล้วมันเกือบเต็มอะตอนนี้มันลดไปเยอะเลยโอเคไม่เป็นไรนะแล้วก็ตอนนี้เราว่าจะไปลงน้ำอีกรอบหนึ่งนี่ลงไปต่อเลยเอ้ยเดี๋ยวเราลงทางนี้ดิ ลงไปหมู่บ้านก่อนไปกินเกี๊ยวก่อนนะ เราต้องแวะมากินเกี๊ยวมีม่าก่อนเพื่อเจอค้อนไงเราต้องเผื่อไว้ตลอด เดี๋ยวถ้าไม่ได้กินไปแล้วเจอค้อนนี่จะเสียดายมาก โอเคนี่กินเกี๊ยวก่อน กด skip ไปเลยแล้วกันนะดูบ่อยแล้ว ดูบ่อยแล้วอันนี้ เราไปทานน้ำแข็งกันต่อเลย เราจะไปดูว่ามีค้อนหรือเปล่ามันต้องมีสักรอบแหละที่เราเจออะ ขอให้เจอเถอะนะสักรอบสักรอบ ไปตรงนี้มีนาวานยิงก่อน นาวานหันมานี่หน่อย ไม่มีตาย ไม่มีตายโอเคเรียบร้อย ไม่ติดสักทีนะสามสิบเปอร์เนี่ยอัปเกรดได้ไหมอัพให้เป็นห้าสิบเปอร์ได้ไหม จะได้ติดง่ายๆหน่อย โอเคแล้วก็ลงต่อเลยนะ ลงไปดูว่าจะเจอหรือเปล่า มีหรือเปล่ารอบนี้ มันจะไม่เจอนะรอบนี้ก็ไม่เจอ ผมไม่เจอเลยอะโคตรเสียดายเลยนะสงสัยเราจะไม่ได้เป็นเทพเจ้าอีกแล้วเทพเจ้าสายฟ้า ไม่มีทางที่ได้เป็นอีกแล้วเจอครั้งเดียวเราก็ไม่เจออีกเลยอะเสียดายมากนะ ตรงนี้มีฉลามอยู่ยิงก่อน เฮ้ยโดนกิน เขียวอร่อยเลยนะเมื่อกี้ ไม่ไม่ตายอีกเหรอโอเคเรียบร้อย ตัวนี้สี่นัดตายนะเมื่อก่อนเจ็ดนัด นี่คือแบบปืนเราแรงมากบอกเลย แต่ลงต่อลงต่อ หาตัวยิงง่ายๆหน่อย เฮ้ยตัวนี้ ไม่ติดอีกแล้ว ทำไมมันไม่ติดเลยเนี่ยยิงตายทันทีไม่ติดเลยนะ มีตัวใหญ่ไหมตรงนี้ตัวใหญ่อยู่หรือเปล่าวันนี้ ไม่อยู่หรือเปล่าเนี่ย มีไหมมีไหมเฮ้ยนี่ไง เฮ้ยนี่เรียบร้อยตาย ขอยิงหลังหน่อยเฮ้ยนี่โดนโดน เฮ้ย เออนี่เอ้ยไม่ตาย เออเรียบร้อย สามนัดตายเลยนะมันติดขีดด้วยไง นี่ขนาดไม่โดนแบบฆ่าทันทีเนี่ยยังแรงเลยอะ เดี๋ยวเราไปด้านซ้ายหน่อยดีกว่า เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ ขอยิงหน่อยขอยิงหน่อย สามนัดตายนี่เรียบร้อย จับหมดนะบอกเลยตอนนี้ปืนแรงครับไม่ต้องกลัวแล้วไม่ต้องกลัวมันพุ่งใส่เราแล้วปืนเราแรงมาก มีอีกไหมมันจะมีตัวอะไรอีกไหมอะ ลองสำรวจเรื่อยๆแล้วกันนะ มันต้องมีฉลามด้วยดิเรายังไม่เจอฉลามเลยนะหาฉลามก่อน ไอ้ฉลามสีขาวอะ น่าจะอยู่ด้านบนนี้ เราจะต้องยิงไปให้หมดน้ำหนักเราเหลือเยอะไง ฟาร์มเพิ่มแล้วกันนะ อยู่แถวนี้หรือเปล่านี่ไง เฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่ใช่ไม่โดนไม่ตาย เฮ้ยมันว่ายเร็วจังอะ เฮ้ย เออนี่เรียบร้อย จัดการไม่ยากครับตอนนี้เราเน้นโดนอย่างเดียวเลย เดี๋ยวเราขึ้นเลยละกันนะจับแค่นี้พอ จะไปเปิดร้านแล้วไง วันนี้มาเพื่อเปิดร้านโดยเฉพาะเราจะอัปเกรดลูกจ้างแบบว่าให้มันแบบขั้นสูงๆไปเลยนะ จะมีลูกจ้างมาไหมในวันนี้ เฮ้ยนี่ไงมาแล้ว แล้วมันไม่เก่งเลยอะมีคนนี้พอได้นะ มันเก่งคนเดียวเลยเนี่ยวันนี้ โอเคแต่ก็พอได้นะ เอิมตัวเกี๊ยวตัวเกี๊ยวเดี๋ยวเราปิดไฟให้ตัวเกี๊ยวก่อน ปิดไฟปิดไฟนี่เรียบร้อย แต่ก็ไปที่ร้านก่อนนะไปจัดการร้านก่อน วันนี้ได้ลูกจ้างแบบไม่เก่งอีกแล้วอะอุตส่าห์หวังไว้ว่าจะเจอคนเก่งๆ ไม่เจอคนเก่งเลย เออสตาร์ทตรงนี้ เราไม่อยากส่งคนจากร้านนี้ไปด้วยนะคือร้านนี้มันเก่งไง มีเท่านี้เราก็ต้องจ้างเท่านี้แหละคนนี้พอได้นะจ้างไปเลยละกันนี่คนนี้ หนึ่งพัน บาท แล้วก็คนไหนพอได้ไหมหาคนเสิร์ฟเก่งๆสักหน่อยอ่ะไม่มีเลยเหรอ เออเอาเป็นคนนี้ละกันนะเอาไปเป็นกุ๊กได้อยู่ อันนี้จ้างมาสองร้อย เรามีคนเก่งอีกไหมเนี่ย เดี๋ยวเราอัปเกรดคนนี้ละกันนะนี่ training คนนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท training ได้อยู่ตังเราเยอะ โอเคเวลเจ็ดเรียบร้อย ไม่เก่งมากนะถ้าเทียบกับคนของเราอ่ะเนี่ยคนเนี้ย คือถ้าเทียบกับแบบพวกนี้นี่คือแบบพวกนี้เก่งกว่าเยอะเลย เดี๋ยวใช้คนนี้ไปเป็นผู้จัดการละกันนะเอาคนนี้นี่แหละโอเคเดี๋ยวเราไปร้านอีกร้านก่อน แล้ววันนี้โมโม่ไม่อยู่หรอ หรือว่าโมโม่จะไม่อยู่ตอนกลางคืน วันนี้โมโม่ไม่อยู่เฉยเลยนะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราไปที่ร้านใหม่ก่อน ไปเปลี่ยนผู้จัดการสักหน่อยไหนโดนไล่ออกแล้ว เราเอาคนใหม่มาแทนแล้ว โอเคขอเปลี่ยนหน่อยนะแต่คนนี้ก็เก่งนะจริงๆอ่ะเดี๋ยวลอง training ดูก่อนละกัน ลองเทียบ status กันดูสิ คนนี้เก้าสิบกับสองร้อยแปดสิบแปดนะ แล้วถ้าเทียบกับคนนี้ล่ะ เออมันพอๆกันนะคนนี้น่าจะเก่งกว่าจากโดยรวมนะไอ้ค่านี้มันสูงกว่าแต่ค่านี้มันต่ำกว่านิดหน่อย เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ไปเป็นกุ๊กแล้วกันนะอ่ะสลับเลยละกันแล้วก็คนนี้ไปเป็นกุ๊กให้เราตอนนี้กุ๊กเราคือแบบออนจัดเลย อันนี้เอามาแทนเอ้ยผิดคนผิดคน แล้วก็อันนี้เอามาใส่ปุ๊บโอเคเรียบร้อยนี่กุ๊กเราเก่งนะคนนี้ แล้วก็คนนี้นี่มันไม่ค่อยเก่งมากนะเป็นนินจาเนี่ย นินจานี่น่าจะพอไปเสิร์ฟได้อยู่นะเดี๋ยวอัปเกรดแล้วกัน ไม่ train ไป train มาคนนี้เก่งนะเนี่ย ใช่ไหมมันมันมีค่าอะไรด้วยอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ ไออันล่างนี่คืออะไรอ่ะ เพิ่มค่า charisma เหรอการดึงดูดนะอ๋อค่าข้างล่างใช่ไหม ไอคนนี้มันเหมาะกับการเป็นผู้จัดการดีถ้างั้นอ่ะ ไอคนนี้เก่งนะเนี่ยเออดูดีๆนี่คนนี้เก่งนะเนี่ย ถ้างั้นเราต้องเปลี่ยนแล้วแหละคนนี้นี่ไปเป็นผู้จัดการแทนเลยดึงดูดลูกค้าได้ดี หนุ่มๆน่าจะชอบคนนี้ โอเคแล้วก็คนนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนก่อนคนนี้เราจะต้องให้ไปทำงานอีกงานหนึ่ง เออเดี๋ยวหากุ๊กเพิ่มเดี๋ยวเราต้องหากุ๊กเพิ่มหนึ่งคนนะคนนี้ให้ไปเสิร์ฟ แล้วก็หากุ๊กเพิ่มหนึ่งคน คนนี้เป็นกุ๊กไม่ได้เนี่ยไม่เก่งพอเดี๋ยวจ้างกุ๊กเพิ่มก่อน คนนี้ได้อยู่นะ แล้วก็เดี๋ยวเราหาคนเพิ่มด้วย นี่อันนี้ประกาศเพิ่มครับรับสมัครคนเพิ่มสี่ร้อยบาท โอเคตอนนี้เวลเจ็ดทุกคนแล้วนะนี่น่าจะพอได้แล้วตอนนี้คนนี้ทำอะไรได้อะเอาเพิ่มความสามารถในการเสิร์ฟ แล้วก็อันนี้เราอัปเกรดเพิ่มดีกว่านะ อัปเกรดคนนี้เพิ่มดีกว่า นี่เพิ่มมาอีกนิดหน่อยอีกทีได้ไหม อีกทีหนึ่ง พันแปดร้อยโอเคตังพอนะนี่อัปเกรดไปเลย เอามาดึงดูดลูกค้าครับ พอดีว่าผู้จัดการที่นี่สวยนะครับ ลูกค้าน่าจะชอบใจ โอเคเราจัดเมนูเรียบร้อยนะหวังว่าจะได้ถึงหมื่นนะวันนี้ โอเคมาเปิดร้านกันเลย หวังว่าอีกร้านมันจะขายได้ดีด้วย หวังว่านะ เราสามารถกดดูได้ด้วยเหรออ๋อนี่ไงมาดูได้ จะทำงานกันได้ดีจริงหรือเปล่าไหนดูหน่อยสิ เราไม่ต้องดูร้านหลักนะ แต่ต้องกลับไปดูบ้างหรือเปล่าอะ ร้านหลักบางทีมันก็ทำไม่ทันเหมือนกันอะ โอเคร้านนี้ยังพอได้อยู่นะเดี๋ยวไปดูร้านหลักก่อน ร้านหลักเป็นไงบ้างอะโอเคยังดีอยู่เดี๋ยวเราช่วยช่วยอีกแรงหนึ่งเดี๋ยวไม่ทัน นี่ช่วยกันเสิร์ฟช่วยกันเสิร์ฟ เดี๋ยวผมช่วยเสิร์ฟนะครับคุณลูกค้า อันนี้เสิร์ฟให้ปึ๊บ ร้านนี้พนักงานเยอะนะเพราะมันมีเราด้วยไง เราก็ถือว่าเป็นพนักงานคนหนึ่งอะแต่มีพ่อครัวสามคนเลยร้านนี้ โอเคเรียบร้อย ช่วยกันเสิร์ฟช่วยกันเสิร์ฟ เดี๋ยวแวะไปดูร้านนู้นก่อนแป๊บหนึ่ง เป็นไงบ้างร้านนี้ โอเคยังดีอยู่นะแต่ว่าผู้จัดการจะสามารถทำงานได้ด้วยคนนี้ ก็ถือว่าดีแหละ โอเคแล้วก็ร้านนี้ร้านนี้เป็นไงบ้างยังดีอยู่ยังดีอยู่ช่วยเสิร์ฟครับเนี่ยนี้ เก็บโต๊ะเก็บโต๊ะ นี่เรียบร้อยเฮ้ยเก็บโต๊ะเก็บโต๊ะ โอเคยังทันอยู่ร้านนี้ยังทันอยู่เติมวาซาบิก่อน วาซาบิวาซาบิ ร้านนี้น่าจะไม่เป็นไรแล้วนะโอเคเดี๋ยวไปดูอีกร้านก่อน อีกร้านเป็นไงบ้าง ลูกค้าโกรธหรือเปล่าร้านนี้ ร้านนี้ลูกค้าหมดเรียบร้อยนะ แล้วร้านของเราล่ะ ร้านของเราก็ลูกค้าหมดเรียบร้อยเหมือนกัน ได้เงินเท่าไหร่มาดูกันวันนี้น่าจะได้เยอะพอตัวเลยนะ ได้มาหมื่นสาม ร้านนี้หมื่นสามนะแล้วอีกร้านล่ะ ร้านนี้ไม่มีใครโกรธนะถือว่าดีขึ้นอุ้ยได้หกพันเลยเหรออุ้ยร้านนี้อีกหกพันเลยนะ ถือว่ากำไรอะเนี่ยบอกเลยว่ารวย สองร้านรวมกันนี่คือแบบสองหมื่นเลยอะ ไม่มีอีเมลมา เราจะได้อีเมลบางอย่างมานะ ลองเช็คดูสักหน่อยน่าจะเป็นอีเวนต์อะ อีเวนต์อะไรเนี่ย cucumber เหรอแตงกวาพวกเราคือกลุ่มคนที่เสพติดการกินแตงกวาหรือจะเรียกพวกเราง่ายๆว่า cucumberholic ก็ได้นะ ถ้าคุณเห็นใครที่หยิบแตงกวาออกจากอาหารของพวกเขาเนี่ยให้คุณบอกพวกเขาถึงวิธีการชื่นชมรสชาติที่แท้จริงของแตงกวา พวกเราจะจัดปาร์ตี้แตงกวาในอีกสามวันเพื่อให้ความรู้แก่ผู้คนเกี่ยวกับรสชาติของแตงกวาที่ยอดเยี่ยม แตงกวามีรสชาติที่อร่อยและดีต่อผิวของคุณด้วยเจ้าของร้านที่เสิร์ฟอาหารที่มีแตงกวาสามารถเข้าร่วมการแข่งขันได้จำไว้ว่าแตงกวาเนี่ยคือความรักสีเขียวนะ อีเวนต์อะไรเนี่ยอันนี้ อีเวนต์แตงกวา Cucumber Holic งั้นเหรอ ก็ไม่ใช่ทุกคนนะที่จะชอบแตงกวา เราก็หนึ่งในนั้น เราไม่ชอบเลย <laughs> แตงกวาเราไม่ชอบเลย จริงๆแล้วฉันก็ไม่ค่อยชอบแตงกวานะ ฉันทนกลิ่นไม่ค่อยได้อะ แต่ว่ามีเมนูหลายเมนูเลยนะที่ใช้แตงกวาสดใหม่เนี่ย ยังไงก็ตามอ่ะ พวกเขาจะจัดอีเวนต์แถวนี้อ่ะ ฉันต้องเตรียมพร้อมในการสร้างรายได้ในวันนั้นอ่ะ ขอคิดดูก่อนนะ ฉันเคยเห็นแตงกวาที่ฟาร์มมาก่อนหรือเปล่าเนี่ย มีไหมเราไม่เคยเห็นเลยนะ ฉันควรจะไปถามออโต้ดูอะ โอเคเรียบร้อย ถามออโต้ดูอะโอเคเราคิดว่าเดี๋ยวค่อยมาต่อกันใหม่ใน part หน้าละกันนะสำหรับอีเวนต์นี้ แล้วก็คลิปเกม Dave the Diver เนี่ยอาจจะลงไม่ค่อยบ่อยแล้วนะ คือแบบหลังๆมันไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรมากแล้วไง อาจจะลงแบบนานๆลงทีนะแบบสองสาม part ลงครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้า ไปแล้วครับ บ๊ายบาย